ผมคิดว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีของก็เป็นไปได้นะฮะโอเคไหนดูซิว้าวโคตรแจ๋วคุณผู้ชมเราเจอ diamond นะฮะ โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับไปดูซีรีส์ดึกดำบรรพ์ของเรานั่นก็คือซื้อบ้าน the series กันนั่นเองแต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะเปลี่ยนใหม่นะฮะคุณผู้ชมเราจะทำการเอามันเนี่ยมาปัดฝุ่นนะฮะโดยจะตั้งชื่อใหม่เป็นซื้อบ้าน the series ซีซั่นที่สองกันนั่นเองมันจะเป็นไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับเพราะผมเห็นว่าภายในช่องเรานะฮะชอบมีอะไรที่มัน advance advance มากจนเกินไปนะฮะผมเลยคิดว่าอะไรที่มันเบาสมองนะอย่างเช่นรีวิวบ้านนะฮะที่มันแปลกๆอะไรประมาณนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองอย่างกับบ้านของเราภายในวันนี้นะฮะเพราะว่าบ้านของเราภายในวันนี้นะครับเป็นบ้านของโปกันนั่นเองนะฮะด้านนอกบ้านนี้เหมือนว่าเป็นอะไรที่แบบว่าต่ำตมมากๆเลยแต่ว่าภายในบ้านนะฮะผมคิดว่ามันต้องมีอะไรเจ๋งๆอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองไปเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าบ้านหลังนี้นะฮะคุณผู้ชมมีราคาขายอยู่ที่ สิบ ล้านบาทนั่นเองโอ้โห เป็นราคาที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะฮะบ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้านโปนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมว่ามันเหมาะสำหรับคนเก่งเท่านั้นนะครับใครที่ไม่เก่งเนี่ยไม่สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้ด้วยนะครับซึ่งภายในกล่องเชนนี้นะครับคุณผู้ชมมีอาหารให้เราหนึ่งกองนะฮะแล้วก็มียา speed ด้วยนะฮะเท่ากับว่ามียา speed ในรูปแบบนี้บ้านหลังนี้มันต้องใหญ่แน่ๆครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเรารีบไปดูกันเลยดีกว่านะฮะนี่ speed ไปหนึ่งระดับนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิขวาร้ายซ้ายดีนะฮะผมคิดว่าเราเข้าไปดูภายในบ้านก่อนดีกว่านะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยออกมาดูแล้วกันสวัสดีครับไหนดูซิว่ามันเป็นบ้านโปในรูปแบบไหนอันนี้อะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> อารมณ์มันเหมือนกับว่ามีใยอยู่ภายในบ้านด้วยนะฮะโอ้โห ให้ตายเถอะฮะคุณผู้ชมมีตู้ปลาภายในบ้านด้วยนะฮะโคตรแจ๋วเลยนะครับอารมณ์ตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับพรมอะไรประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่คือบ้านราคาสิบล้านเราต้องท่องโจทย์นี้ไว้ด้วยนะครับมีกล่องเชนส์นะฮะโอ้ มีแร่ให้เราคุณผู้ชมโคตรแจ๋วเลยนะฮะถ้าเกิดเราเจอโต๊ะ craft ที่ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ lucky มากๆเลยพอเราเดินเข้ามาปุ๊บนะฮะด้านขวามือนี้เหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะมีทีวีด้วยนะครับแล้วก็จะมีโต๊ะเขียนหนังสือน้อยๆด้วยนั่นเองนะฮะพอเดินถัดมาปุ๊บเหมือนก็จะเป็นห้องครัวนะฮะคุณผู้ชมซึ่งห้องครัวเนี่ยถือว่าใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับเราสามารถเดินลงมาด้านล่างนี้ได้นะฮะซึ่งอันนี้ยังอยู่ในชั้นหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองดูกันดีกว่านะครับอันนี้เหมือนว่าจะเป็นห้องนอนมาหึมาเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้เจอกล่องกันอีกแล้ว เดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าภายในกล่องนี้เราสามารถเปิดได้นะฮะแต่ว่ามีบล็อกบังอยู่ด้านบนนั่นเองนะครับไอ้ขอทุบก่อนขอทุบก่อนคุณผู้ชมผมขอทุบให้มันแตกก่อนนะฮะผมคิดว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีของก็เป็นไปได้นะฮะโอเคไหนดูซิว้าวโคตรแจ๋วคุณผู้ชมเราเจอ diamond นะฮะแล้วก็มี jump boost ระดับสองด้วยนะฮะ jump boost ระดับสองเหรอฮะคุณผู้ชม ผมคิดว่าบ้านหลังนี้มันคงเป็นที่ว่าแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะฮะเพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านของโปนั่นเองนะฮะมีชั้นล่างด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือชั้นหนึ่งมันยังไม่จบเลยนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยมันมีกล่องอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมทำไมกล่องมันเยอะในรูปแบบนี้ รู้สึกว่าแต่ละห้องเนี่ยมันจะมี lucky อยู่ในของมันด้วยนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมขอทำการทุบก่อนนะฮะอันนี้มีอะไรเอ่ยโว้วอันนี้ก็เป็นเหล็กนะฮะคุณผู้ชมโอเคทำการเก็บมานะครับดูจากทรงแล้วผมคิดว่าผมอาจจะต้องหาโต๊ะ craft ให้เร็วที่สุดนะฮะคุณผู้ชมว่าเราจะได้มี pickaxe กันนั่นเองนะครับภายในห้องนี้อ่าโอ้โห อันนี้เราเจอ diamond นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็เจอทองด้วยนั่นเองนะครับไหนดูซิอันนี้ก็ยังเป็นห้องนอนอยู่นะฮะอารมณ์เหมือนว่าชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องนอนทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับอันนี้เหมือนกับว่าจะมาเป็นโรงรถนะฮะคุณผู้ชมซึ่งจะอยู่ด้านข้างของตัวบ้านนั่นเองนะฮะมีกล่องเยอะมากคุณผู้ชม แต่ว่าภายในกล่องเหมือนกับว่าจะไม่มีอะไรเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชม เราเจอโต๊ะ craft ว่ะโอเคเดี๋ยวผมจะนำการ craft ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคได้เศษมาหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะนำการ craft เป็น pickaxe ละกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเราจะมีเหล็กเยอะมากๆเลยนั่นเอง แล้วก็ดาบ diamond ไปสักหนึ่งอันละกันนะฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่กำลังโอเคมากๆเลยนะครับอันนี้เราเก็บมานะฮะโอเค เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชม อันนี้คือชั้นหนึ่งของเรานะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าชั้นหนึ่งเนี่ยจะหมดเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอ้ยมีตรงนี้อีกห้องหนึ่งเว้ยคุณผู้ชมไหนดูซิโอ้โห อารมณ์เหมือนก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าภายในห้องน้ำนี้ไม่มีอะไรนะฮะคือถ้าเกิดมันมีอะไรผมคิดว่ามันเริ่มทำแม่งทำแม่งแน่ๆเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมสำหรับบ้านหลังนี้นะฮะผมหวังว่ามันน่าจะมีแค่สองชั้นเท่านั้นนะฮะที่เหลือเนี่ยน่าจะเป็นชั้นใต้ดินทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับโอเค แต่ละกล่องทำไมมันดูเหมือนบอกว่ามีหยักใยเต็มไปหมดเลยวะคุณผู้ชม <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมเรื่องตอนนี้นะครับเราอยู่ชั้นสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะชั้นสองนี้ก็เหมือนกับว่ายังอยู่ในเรื่องของห้องนอนซะส่วนใหญ่นะฮะคุณผู้ชมเป็นบ้านโปรจริงๆเหรอวะเนี่ยคุณผู้ชมทำไมมันดูเหมือนกับว่าเป็นคฤหาสน์ย่อมๆเลยก็ว่าได้นะฮะโอ้โหสามารถขึ้นไปด้านบนนี้ได้ด้วยว่ะคุณผู้ชมโคตรเท่นะฮะเหมือนกับว่าจะขึ้นไปถึงชั้นสามนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปละกันนะฮะผมขอ survey ชั้นสองก่อนนะครับอันนี้นะฮะก็ยังเป็นห้องนอนเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าห้องนอนนี้เหมือนกับว่าจะไม่มีกล่องนะฮะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรอันนี้เป็นห้องสุดท้ายแล้วก็ว่าได้นะฮะเอ้ยเจอกล่องเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมว้าวภายในกล่องนี้อาหารเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมผมคิดว่าผมเริ่มคุ้มค่ากับบ้านหลังนี้แล้วนะฮะว่าบ้านหลังนี้น่ะ story มันค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนั่นเองมีกล่องด้านบนด้วยคุณผู้ชมโอเคโอ้โห โคตรเยอะคุณผู้ชมโอเคโอเคเดี๋ยวผมก็ทำการเก็บแร่ก่อนละกันนะฮะอันนี้อะไรเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้เป็น spider eye นะฮะจำเป็นไหมไม่จำเป็นละมั้งฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเราไม่จะต้องเอาไปใช้อะไรนั่นเองแต่ดูเหมือนกับว่าชั้นสองเนี่ยห้องมันค่อนข้างจะใหญ่มากยิ่งขึ้นนะฮะคุณผู้ชมเราสามารถจะขึ้นไปด้านบนได้อีกนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะฮะแบบ mini mini นะฮะเราจะเริ่มไปแบบรวดเร็วแล้วนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็เหมือนก็จะเป็นห้องนอนหรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะแต่ว่าเราเจออาหารนะฮะทำไมอาหารมันเยอะจังวะ บ้านหลังนี้นี่อยู่กันกี่คนนะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่ามันสร้างมาหลาย unit มากๆเลยนะครับด้านนอกนะฮะเราสามารถที่จะเดินออกมาได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเป็นโต๊ะอาหารแบบมินิมินิอะไรประมาณนี้นะฮะเพื่อรับบรรยากาศนั่นเองนะครับสามารถขึ้นชั้นสามได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างก่อนนะครับอันนี้เหมือนก็จะเป็นห้องนอนเหมือนเดิมเลยนะฮะแต่ว่าทำไมห้องนอนมันเริ่มใหญ่มากยิ่งขึ้นนะฮะ story แต่ละห้องเนี่ยเหมือนกับว่าเริ่มที่จะมีอะไรมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำนะฮะคุณผู้ชมแตกต่างจากห้องด้านล่างมากๆเลยนะฮะนี่อันนี้เป็นระเบียงนะฮะสามารถออกมาได้นะครับโอ้โห มีสระว่ายน้ำส่วนตัวคุณผู้ชมบ้านแม่งโคตรโปรนะฮะ ด้านนี้เหมือนกับว่าจะมีทางออกอยู่นี่ไงคุณผู้ชมอ่าก็มีระเบียงด้วยเช่นกันนะครับซึ่งอันนี้เราก็สามารถจะเดินดูได้โอเคโชคดีมากเลยคุณผู้ชมที่เราเจอโต๊ะ craft นะฮะเราจะทำการ craft ของอะไรต่างๆนานานะครับ รอบนี้ผมจะทำการ craft ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าผมไม่รู้กันว่าเราจะปลอดภัยมากหรือเปล่านะฮะเวลาที่เราเดินอยู่ภายในบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับได้ทองมาห้านะฮะทำการ craft ไปนะครับตอนนี้เราได้ทั้งเกราะนะฮะคุณผู้ชมเราก็ได้ทั้งรองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะฮะว่ามีห้องไหนบ้างเรายังไม่ได้ทำการ survey นะฮะน่าจะหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเดินขึ้นไปชั้นสามแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าแต่ว่า <laughs> ชั้นสามขึ้นไปตรงไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะขึ้นไปในรูปแบบนี้เหรอแต่ละห้องเหรอฮะคุณผู้ชมผมนึกว่ามันจะสามารถเชื่อมต่อกันถึงกันได้นะฮะอันนี้เป็นห้องหนึ่งโอ้ แสดงว่าชั้นสามนี่แล้วแต่ห้องเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าบางห้องเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อมติดกันในรูปแบบนั้นนะฮะแล้วมันมีห้องไหนบ้างวะเนี่ยเมื่อกี้ผมก็ลืมไปแล้วนะครับอันนี้ก็มีชั้นสามไหนดูซิคุณผู้ชมขึ้นมาดูชั้นสามนะฮะชั้นสามก็เหมือนกับว่าเป็นห้องนอนเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าชั้นสามเนี่ยไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วละกันนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นด้านล่างกันดีกว่านะฮะเพราะว่าบ้านหลังนี้นะถึงมันจะมีแค่ สองถึงสาม ชั้นนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีชั้นใต้ดินด้วยนะฮะซึ่งอันนี้ถือว่าเป็น Easter egg มากๆเลยสำหรับภายในบ้านหลังนี้กันนั่นเองนะครับก่อนที่จะลงไปชั้นด้านล่างกันนะฮะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามนะฮะแล้วก็กดไลค์นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองนะครับโอเคฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเราลงมาเลยกันดีกว่านะครับดูสิคุณผู้ชมโอ้โห นี่มันลงไประดับไหนวะเนี่ย โคตรแจ๋วคุณผู้ชมลงมาโคตรลึกเลยนะฮะด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้นะเป็นบ้านโปรนะฮะคุณผู้ชมมันเหมาะสำหรับคนเก่งเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับขนาดของบ้านเนี่ยมันก็จะใหญ่มากๆเลยนะฮะแต่ว่าอยู่กันได้หลาย unit มากๆเลยนะคุณผู้ชมโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยทำไมห้องพวกนี้มันใหญ่โตโมโหลานรูปแบบนี้นะฮะแล้วคือกล่อง chest มันเยอะมากๆเลยอ่ะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะทำการโดของได้ตลอดเวลาเลยนะฮะเวลาเราเปิดไปห้องไหนเราก็ชอบเจอกล่องตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับร้านนี้ก็มีคุณผู้ชม <laughs> ผมคิดว่าผมออกจากบ้านหลังนี้ไปนะฮะหลังจากที่เราทำการรีวิวเสร็จเนี่ยผมคิดว่าผมอาจจะรวยแร่เลยก็เป็นไปได้นะครับซึ่งห้องนี้นะฮะเหมือนกับว่าจะเป็นห้องดูหนังโดยเฉพาะเลยนะฮะว่ามีโซฟาตรงนี้นะครับแล้วก็มีทีวีด้วยนั่นเองนะฮะด้านล่างก็มีตู้ปลาน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราลองดูห้องนี้สิคุณผู้ชม ห้องนี้เหมือนกับว่าจะเป็นห้องโชว์ของนะฮะเพราะว่ามันจะมีชั้นโชว์ของด้วยแต่ว่ามันก็ยังมีทีวีด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเตียงนอนด้วยนะฮะแล้วก็มีโซฟาด้วยนะครับผมว่าผมเจอกล่อง chest อ่าโอ้โห diamond ก็เยอะว่ะคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกแหละคุณผู้ชมจบคลิปนี้ไปผมคิดว่าเราคงได้แร่มาเยอะมากๆเลยนะครับไหนดูห้องนี้ซิคุณผู้ชมห้องนี้เหมือนกับว่าจะเป็นห้องปาร์ตี้นะฮะเพราะว่ามันจะมีเหมือนในส่วนของบาร์ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีโต๊ะสนุกเกอร์ด้วยอ๋อ แต่ดูเหมือนกับห้องข้างล่างเนี่ยมันค่อนข้างจะมีสเกลที่ใหญ่มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมคือเพดานมันก็สูงสุดๆไปเลยนะฮะแตกต่างจากชั้นด้านบนมากๆเลยนั่นเองนะครับห้องนี้นะฮะจะเป็นห้องรับประทานอาหารโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็เจอกล่องอีกแล้วฮะคุณผู้ชมโอ้โห โกเต้เลยนะฮะเอ้ยเราได้กางเกงว่ะคุณผู้ชมอ่าใส่กางเกงไปนะครับตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมชุดผมก็ถือว่า full system เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เราแค่รีวิวชั้นใต้ดินหนึ่งชั้นนะฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเรารีวิวหมดที่ผมคิดว่าคลิปนี้นะฮะเราอาจจะรวยแร่สุดๆไปเลยนั่นเองแล้วก็มีห้องนี้ด้วยนะฮะห้องนี้เป็นห้องน้ำนะฮะโอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับอันนี้คือคร่าวๆนะฮะสำหรับชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่งกันนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูชั้นที่สองกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชมว่าชั้นที่สองมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะครับชั้นที่สองนี้นะฮะดูเหมือนจะเป็นในส่วนของฟาร์มข้าวนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าบ้านโปรเนี่ยมันก็ต้องทำอะไรเองถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเขาเลยทำการปลูกของกินนะฮะไว้ใต้บ้านโดยนั่นเองนะครับซึ่งถือว่ามีเยอะมากๆโอ้โอ้ยรู้สึกว่าเราจะโดนต้นไม้โจมตีนะฮะมีทั้งฟักทองนะฮะมีทั้ง potato แตงโมนะฮะเยอะแยะมากมายก่ายกองไปเลยฮะคุณผู้ชมแต่ผมจะทำการ craft ของก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ผมทำการเอ่อรวมเป็นหนึ่งบล็อกละกันนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับโอเคแล้วก็นี้ diamond ได้มาหกนะฮะคุณผู้ชมอาหารถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับกินยาไปเพิ่มหน่อยจะได้วิ่งไวๆนะฮะโอเค ไหนดูซิคุณผู้ชมนี่ชั้นสองแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูชั้นสามกันดีกว่านะครับชั้นสามเหมือนกับว่าจะเป็นห้องอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชม what the fuck ไอ้บ้านพวกนี้นี่มันคืออะไรกันครับเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห อันนี้เหมือนกับจะเป็นห้องหนังสือนะฮะคุณผู้ชมใช้คำว่าห้องหนังสือไม่ต้องใช้คำว่าโคตรห้องหนังสือเลยก็ว่าได้นะฮะเพราะว่าห้องแม่งโคตรใหญ่เลยฮะคุณผู้ชมอันนี้เหมือนกับว่าจะเป็นห้องไว้สำหรับการประชุมโดยเฉพาะแล้วมั้งฮะคุณผู้ชมเหมือนกับจะมีแมปน้อยๆนะฮะอยู่บนโต๊ะด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มีกล่องเชนเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับส่วนห้องนี้นะฮะเหมือนก็จะเป็นห้องไว้สำหรับการตีบวกโดยเฉพาะเลยนะฮะเรียกง่ายว่าเป็นห้องซ่อมของละกันซึ่งห้องนี้ก็จะเป็นห้องหนังสือนั่นเองนะฮะทำการเชื่อมต่อถึงกันนะครับอันนี้คือชั้นที่สามแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปดูชั้นที่สี่กันดีกว่านะฮะมาดูซิคุณผู้ชมว่าชั้นที่สี่เนี่ยจะมีอะไรกันนั่นเองนะครับซึ่งชั้นที่สี่นี้นะฮะคุณผู้ชมจะเป็นส่วนห้องปรุงยาเลยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นห้องแรกของเราเลยนะครับของมันเยอะมากอะคุณผู้ชมผมไม่อยากเก็บแล้วนะฮะเพราะของมันเยอะเกินมากจนเกินไปนะครับส่วนห้องนี้นะฮะจะเป็นห้องไป Nether นั่นเองเฮ้ยโคตรแจ๋วอะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะผมคิดว่ามันต้องมีไฟแช็กให้เราอะคุณผู้ชมมีป่ะมีป่ะผมคิดว่ามันน่าจะมีนะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีประตูในรูปแบบนี้นะฮะเดี๋ยวกันนะแต่ว่าเราต้องหามันฮะคุณผู้ชมเออไม่ใช่นะฮะมีไฟแช็กไหมไม่มีนะฮะข้างบนมีไหมข้างบนก็ไม่มีนะฮะผมนึกว่ามันจะมีไฟแช็กนะฮะแต่ผมคิดว่าไฟแช็กเนี่ยเราก็สามารถทำการ craft ได้แบบง่ายๆนะฮะเหล็กนี่ก็หาสามารถหาจากในบ้านได้นะครับส่วนกรวดเนี่ยผมคิดว่าไปหานอกบ้านแป๊บเดียวก็น่าจะเจอแล้วนั่นเองอันนี้เป็นชั้นที่สี่ใช่ไหมคุณผู้ชมต่อไปก็จะเป็นชั้นที่ห้านะฮะเดี๋ยวกันนะ <laughs> มันมีลงไปอีกเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ชั้นที่ห้าแล้วนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งชั้นนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะเป็นในส่วนของเหมืองแร่แล้วนะฮะคุณผู้ชมมีเหมืองแร่ภายในบ้านนะคุณผู้ชมโอ้โห โคตรแจ๋วคุณผู้ชมอะไรมันจะเป็นถ้ำในรูปแบบนี้นะฮะโอ้สุดยอดเฮ้ยเหมือนกับว่าเราสามารถนั่งรถรางได้ว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะถ้าเกิดมานั่งรถรางได้ในรูปแบบนี้นะฮะผมคิดว่ามันก็เริ่มจะมันหน่อยๆแล้วนะฮะคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราเราลองสไลด์ไปดูนะฮะแต่ว่ามันไม่มี redstone นะคุณผู้ชมมันจะไปให้เราได้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะหวังว่ามันจะมีแรงผลักดันนะฮะที่สามารถจะพาเรา on tour ได้นะครับมีน้ำตกภายในบ้านด้วยนะฮะคุณผู้ชมอ้าว <laughs> What the fuck ผมนึกว่ามันจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะฮะไอ้ทางนี้มันไปไหนวะคุณผู้ชมเหมือนก็จะเป็นห้องลับนะฮะโอ้ เราสามารถไปได้ว่ะคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดไปเลยอ่ะคุณผู้ชมว้าวเราเจอในส่วนของลาวาด้วยนะฮะบ้านหลังนี้มันไม่ธรรมดาจริงๆฮะคุณผู้ชมโอเคผมทำการทุบมานะฮะแล้วก็ปีนใหญ่ขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวก็รู้สึกว่าจะเริ่มขึ้นไม่ได้แล้วฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าชั้นนี้ค่อนข้างจะเป็นชั้นที่ค่อนข้างอันตรายมากๆเลยนะครับมีโต๊ะครับนะฮะแล้วเราก็สามารถไปตรงจุดอื่นๆได้อีกมากมายเลยนั่นเองนะครับโอ้ชั้นนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะโอ้สวัสดีครับคุณลุงคุณลุงมาอยู่ภายในบ้านนี้ยังไง
อ๋อฉันก็เป็นเจ้าของยังไงล่ะนี่นายเป็นคนซื้อหน้าใหม่ใช่ไหมล่ะถึงไม่รู้จักฉันน่ะ
อ๋อใช่แล้วครับเพราะผมเพิ่งเข้ามานี่เอง
งั้นไม่ต้องแปลกใจเลยสำหรับบ้านหลังนี้มีทั้งหมดหกชั้นด้วยกันเพราะฉะนั้นตอนนี้แกอยู่ชั้นห้าแล้วแกลองไปดูชั้นหกดูสิฉันบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นที่ lucky มากๆเลย
ว้าวเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปชั้นหกกันเลยดีกว่านะครับคุณลุงก็บอกว่าชั้นหกเป็นชั้นที่ lucky มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าชั้นหกเนี่ยมันจะ lucky มากขนาดไหนนะฮะเออเปิดประตูเปิดประตูนะฮะ what <laughs> นี่แหละฮะคุณผู้ชม lucky สุดๆไปเลยของคุณลุงแกนะฮะชั้นที่หกนี้เหมือนกับว่าจะเป็นบังเกอร์น้อยๆนะฮะคุณผู้ชมซึ่งจะมีเตียงนอนให้เรานะฮะสอง สี่นะฮะทั้งหมดสี่เตียงด้วยกันนะครับแล้วจะมีแอ่งน้ำมีของกินน้อยๆอะไรประมาณนี้ให้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับคุณผู้ชมและเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมคือบ้านโปรนะฮะซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอาจจะงงนะฮะว่าทำไมบ้านหลังนี้เนี่ยมันใหญ่โตมากมายขนาดนี้นะครับผมคิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันทำออกมานะฮะเพราะว่ามันเป็นบังเกอร์โดยเฉพาะด้วยนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เป็น professional ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมมันก็ชอบซีรีส์นี้นะฮะอยากให้มีซีรีส์นี้ต่อๆไปนะครับก็อย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองส่วนรอบๆบ้านนะฮะผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะว่ารอบๆบ้านเราก็มีสระว่ายน้ำนะฮะมีทางเดินน้อยๆอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมายถูกต้องไหมฮะเดี๋ยวเรามาลองดูตรงจุดนี้ดิคุณผู้ชมจุดนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นจุดที่ไว้นั่งคุยโดยเฉพาะนะฮะหรือว่าเป็นพื้นที่นั่งเล่นกันนั่นเองแบบชิลๆบาร์อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันนะครับโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย